โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact ซึ่ง
創戦儀式。
เมื่อ patch เปิดวันที่ 17 มีนาเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้ทำกันบ้างนะครับ
星拾いの崖の景色は有名よ。
ป่ะ อย่างแรกเลยก็คือ จะมีกิจกรรม Hangout หรือ Dating Simulator ที่ทุกคนเรียกกันนะฮะ ซึ่งในชุดแรกจะมี 4 ตัวก็คือบาบาร่า โนเอล ชงหยุน เบนเน็ตนะครับ เราก็รับไปก่อนเลยอันหนึ่งแล้วกัน ซึ่งมันจะใช้กุญแจ 2 อันนะฮะ เราก็สามารถที่จะรับไปก่อนเลย ปลดล็อกไว้ โอเค ซึ่งเราก็สามารถเริ่ม Hangout ได้ โดยที่แต่ละอันก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างกันนะครับ รวมทั้งสิ้นก็จะได้ 60 Primo Gem นะครับ มาผมเปิดไว้ก่อนนะ โอเค อึ๊บ มันต้องเริ่ม Hangout เลยนะ ซึ่งผมกุญแจไม่พอด้วย <laughs> อ๋อ นี่คือเปิดแล้วนะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดได้ 2 ตัวตอนแรกเนอะ งั้นผมเปิดสาวน้อย 2 ตัวไว้ก่อน เปิดไว้ 2 อันเลยนะครับ ให้เปิดก่อน แล้วค่อยไปทำ quest ประจำวันเนอะ เพราะว่ากุญแจเราจะได้จากการทำ quest ประจำวัน 2 วัน ก็คือ 8 ครั้ง เพื่อได้กุญแจ 1 อันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเปิดล็อกได้เลย ทีนี้มีอะไรอีก มี Login Daily เดี๋ยว ค้าง โอเค Login Daily นะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วก็คือจะมีสมุดอาหารใหม่ 2 แบบนะครับ พร้อมกับ 300 Primo Gem ไป เราก็รับกันเลยนะฮะ ทดสอบพรสวรรค์ 3 ตัว เวนติ ซูโคส แล้วก็เลเซอร์นะครับ รวมทั้งอบิสก็รีแล้วเมื่อวานนะครับผม
私の願いを聞いてくれるかな。
ดูอย่างอื่นกันบ้าง มีอะไรอีก มีจดหมายเข้ามา ปัญหาชดเชยของเวอร์ชัน 1.4 นะครับ เราก็สามารถที่จะรับของรางวัลได้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมเว็บไซต์ One Min นะครับ โดยที่ถ้าเล่นใน PlayStation ก็จะสามารถที่จะเข้ามาเพื่อโหลด QR Code แล้วก็เข้าไปเล่นได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปใน patch นี้นะครับ ก็คือ Condensed Resin เราสามารถถือได้ 5 อันนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเราถือได้ 3 อันเนอะ ก็จะทำให้เราสามารถดองเรซินไว้ได้นานขึ้นนะครับผม ในส่วนของกิจกรรมนะครับที่จะเข้ามาเป็น quest มันจะเริ่มวันที่ 19 มีนาเนอะเวลา 9 โมง หลังจากนั้นก็จะ เข้ามาเรื่อยๆทีละ 3 วันนะครับผม แล้วก็สุดท้ายที่ได้ถูกเข้ามาแล้วก็คือ BP กลับมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาทำ quest อาทิตย์ quest วันได้เลยนะครับผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยเนาะซึ่งผมจะมีการไลฟ์ทั้งเกม Genshin และเกมอื่นๆเกือบทุกวันเลยก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับ
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。
สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
ヒルチャールのお兄さんが看病
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ
して。
บ๊ายบาย